สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวรวมเซียนครับพี่น้องเนาะรวมทุกๆเซียนเลยครับผม ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้เห็นตัวเด่นตัวชนไปนำกันครับที่เด็ด ในคลิปนี้อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องครับถือว่า เป็นที่เด็ดก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะชุดสรุปให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับทุกๆเซียนครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาว รวมเซียนในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับ ก็จะมาเห็น มาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องเนาะว่างวดนี้ตัวใดเด่นตัวใดมาแรงครับผมเมื่อวานนี้ก็นำเสนอพอไพบูลย์ไปแล้วเด้อครับผมเดี๋ยว คลิปนี้ก็จะมาว่างให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งไปนำกันพร้อมๆกับเลขไทยอีกสำนักหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี จำได้ป่ะครับผมอาจารย์ขอนแก่นครับผม ไปเล่าดีกันนะครับผมเลขหกตัวที่นำเชียร์ลงไปครับ สำหรับ อ่างวดนี้กับคลิปนี้ก็จะมาให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันครับผมครับสำหรับแนวทาง อ่าเลขของอาจารย์ขอนแก่นครับนำเชียร์ก็เคยบอกอยู่ครับผมว่า ไปเล่าดีครับ รู้สึกว่าจะไปสองงวดแล้วเด้อครับผมสองสองคู่แล้วไปครับผมไม่ว่าจะเป็นห้าสี่ แล้วก็ห้าเก้าครับผมครับ เอางวดนี้มีเหลือตัวใดเนี่ยต้องไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องเนาะรวมถึง รวมเซียนในคลิปนี้ครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมเซียนกระทุ่มแบนว่างหัน ตัววิ่งเขาห้าแปดเก้าแล้วก็ประกบคู่ห้าเก้าครับพี่น้องครับ งวดนี้เจ็ดเก้าสี่ครับผมเจ็ดเก้าสี่ สามตัวมีเจ็ดสี่เก้า ศูนย์หนึ่งหก ห้าหกสี่ครับผม สองตัวมีศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ หกเจ็ดหกเก้าหกสี่ครับผม กันเบิ้ลครับพี่น้องเนาะวันพุธกันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดครับ เด่นเจ็ดเก้าสี่เด้อครับผม อาจารย์สุเมธครับผมว่างหันเข้าเก้าครับผม เข้าเก้า งวดนี้ได้สี่กับหกครับสี่กับหก เด่นที่สี่ก็จะมีสองตัวสี่สองสี่เก้า สี่แปดหกสี่ สี่แปดกับหกสี่เนี่ยตัวเน้นครับผมแล้วก็ หกเก้าและหกแปดครับ สี่กับหกเด่นไปที่สี่เด้อครับผม อาจารย์คนโคราชครับพี่น้องเนาะแชมป์หลักร้อยครับผม เมื่อว่างหันเข่าบนล่างเด่นแปดแล้วก็หลักร้อยเข่าหนึ่งครับผม งวดนี้เด่นบนล่างได้หนึ่งสองสามเน้นหนึ่งกับสอง สองตัวบนล่างหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เน้นสองแปดและสองเก้าหลักร้อยแปดเก้าหนึ่ง หลักร้อยเน้นไปที่แปดกับเก้าเด้อครับผม สามตัวมีแปดสองเก้าเก้าสองเก้า เก้าหนึ่งสองครับ อาจารย์คนโคราช ต่อมาพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่นจะมีหลักร้อยครับผมคือยังอาจารย์คนโคราชครับพี่น้อง สิบบนสามสี่ห้าครับผมเด่นสามกับห้าหน่วยบนเจ็ดแปดเก้าเด่นที่เจ็ดกับแปด สองตัวบนมีสามเจ็ดสามแปดห้าเจ็ดห้าแปด เด่นห้าเจ็ด อาตัวที่ครับผมเน้นสามเจ็ดและสามแปด สามตัวบนห้าสามเจ็ดห้าสามแปด หลักร้อยห้ากับเจ็ดเน้นไปที่ห้า สองตัวล่างครับผมห้าห้าและห้าเจ็ดครับ ห้าเจ็ดทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องเนาะพี่ประกาย อาจารย์เอกเพิ่นเอาสูตรมาให้เบิ่งครับเพิ่นมั่นใจว่าถ้าเดินยาวต่อก็จะมีอยู่ในชุดนี้แหละครับผม ต้องมีให้เห็นในชุดนี้ครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอเด่นสองกับศูนย์ครับ เลขติดหนึ่งสองหกห้า สองตัวบนล่าง หนึ่งสองหกสอง หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สองสองห้าสอง สองศูนย์ห้าศูนย์ เน้นไปที่หนึ่งศูนย์ห้าสองและสองศูนย์ครับ แม่นางสุรินทร์ครับพี่น้องเนาะครับเลขวิน ครับผม เลขวินงวดนี้สี่เจ็ดเก้าศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดเก้าศูนย์หกหนึ่ง วิ่งบนล่างศูนย์กับหนึ่งเลขติดสามห้าแปดครับ สองตัวมีเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์ เบิ้ลศูนย์ศูนย์สองสองเก้าเก้า สามตัวมีหกหนึ่งแปด ศูนย์เก้าเก้า สี่ตัวมีสองสามห้าแปดหกศูนย์เก้าเก้า แม่ที่ประกบเลขวินของเพิ่นครับพี่น้องเนาะ บางเทียเพิ่นก็ได้ สามตัวเด้อครับผมเพิ่นได้สามตัวเพิ่นเอาเลขติดเลขวินเพิ่นครับ แล้วก็เข้าสี่ตัวก็มีครับพี่น้องระวังให้ดี อาจารย์สายบุญครับผมหัวหันเพิ่นบ่ได้ส่งให้เพิ่นส่งมาที่หลังครับผมเก่ามาเชียร์อ่าลงก่อนครับเข้าหาเก่าครับผมงวดนี้ เด่นบนล่างแปดเก้าศูนย์ สองตัวบนล่าง แปดเก้า เก้าหก แปดสี่เก้าสองแปดเจ็ดครับผม ตัวเน้นครับพี่น้องเนาะตัวร่องก็จะเป็น เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่หกศูนย์ สามตัวบนหนึ่งเก้าหกห้าสี่แปด ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์หกเก้าครับ วิ่งบนล่างแปดกับเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคุณมาครับพี่น้องเนาะ พ่อกะนวลครับผม ครับ ตัวเด่นไม่พลาดงวดนี้เด่นศูนย์กับเก้าและสามกับสี่ครับผม เลขเด่นบนหกเจ็ดแปดครับผม สองตัวบนล่างห้าแปดและเก้าศูนย์เด้อครับผม อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอกเด่นบนล่างเจ็ดกับสองชุดเต็มเด้อครับผมเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ สองศูนย์สองหนึ่งสองสามสองสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดสองและสองเก้าครับผม ตัวที่เพิ่นขีดเส้นใต้นะครับพี่น้องเนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดสี่ สองศูนย์สองสี่ เจ็ดเก้าสองเก้าครับ อาจารย์สิงห์ครับพี่น้องเนาะครับผม เพิ่นมักจะเข่าตัวรองนะครับผม เด่นเก้ารองห้าครับพี่น้องครับ สามตัวมีสี่เก้าสองสามห้าหกครับผม สองตัวเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามครับผม ห้าหกห้าสามห้าศูนย์ ถ้าล่องหาก็จะมีห้าหกห้าสามห้าศูนย์นี่นะครับผม เอาเลขถูกเพิ่นกติดหาครับพี่น้องเนาะห้าสี่เจ็ดครับผมตัดเล่นห้าเจ็ด ห้าสี่และสี่เจ็ดเด้อครับผม ทบทวนเลขพ่อไพบูลย์ครับผมเด่นหกกับเจ็ดครับพี่น้องเนาะเด่นหกกับเจ็ด เด่นหกกับเจ็ดครับ สามสำนักโบอ่ามีหกกับเจ็ดอยู่ครับผมเก่ามาเชียร์มีหกกับเจ็ด หกเจ็ดแปดเก่ามาเชียร์ครับผม สามสำนัก หกกับเจ็ดครับ สามสำนักครับผม อันนี้พ่อไพบูลย์ครับ พ่อไพบูลย์พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะนี่เทียบใส่กัน แล้วก็ อาจารย์สุเมธครับผม เนี่ยครับ แม่แสงจันทร์เพิ่น ที่เคยบอกในคลิปเมื่อวานเนี่ยครับผมเพิ่น เพิ่นมีปัญหาเรื่องสายตาได้ครับผมเพิ่นก็เลยบ่ได้คำนวณให้ครับพี่น้องเนาะ ครับนี่ อาจารย์สุเมธครับผมพ่อไพบูลย์พ่อลาดพร้าวครับเทียบเบิ้งใส่กันครับพี่น้อง นี่เลขมาหกสี่บ่ครับผมหกสี่สี่หก นี่นะครับ แล้วก็ ของอาจารย์ขอนแก่นครับพี่น้องเนาะ ที่ว่าเมื่อกี้นี่นะครับผม หกตัวนี่ไปเล่าหาเก่าวังหันแล้วก็มาหาซี่นี่หลายรอบแล้วครับผม เหลือเก่าซี่เก้าแปดแปดซี่แปดหาเด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะตำลาวรวมเซียนครับผมในคลิปนี้ครับเอาค่อยๆเบิ่งไปครับพี่น้อง ครับท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยและเงินไปน้ำกัน เก้า เมษายน หกสิบแปด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ